แนวชีวิตนี้บ่ยอมแพ้ความอ่อนแอก็บ่ได้เคยเจอดอก สู้เสมอบ่เคยกลัว เพราะว่าหัวใจอ้ายบ่เคยท้อ แต่ว่าเป็นหยังบุมื้อนี้ อ้ายเปิดเพลงนี้ยามใดหัวใจอ้ายละลาลอย บ่เคยถอยก็สิได้ถอย บ่เคยคอยก็สิได้ท่า บ่เคยล้าผัดเมื่อยลงแท้น้อลา เปิดเพลงนี้ยามใดยืนโตตรงอ้ายก็ยืนยังบ่ได้อยู่ ย้อนว่าทางหัวใจอ้ายมันเจ็บ ความช้ำความเหน็บมันเข้ามาทิ่มแทงให้เบิดแฮงจนว่าย่างเซล้ม
ฟังเสียง
เจ็บระบมจมกับความเศร้าย้อนว่าเฮาบ่สมเพิ่น อีหล่าแนวอีหล่าผู้แก้มเปิ้นเวิน เพิ่นผัดมีผัวซ้อนนอนเนาห้องป่องมโนพุ้นนะ มีผัวแล้วก็ซ่าง อ้ายบ่ได้ฮักผัวน้องดอก อ้ายฮักน้อง ฝากบอกผัวน้องแหน่เด้อ อ้ายบ่ได้โทรหาผัวน้อง อ้ายโทรหาน้อง
ฟังเสียงโห่แซว จากแถวคุ้มบ้านของเจ้า